สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุกแคร์สมาร์ทคาร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับ หลาย ๆ คันรวม ๆ กันนะครับผมมาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ประมาณแสนโลนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าคันนี้นะครับผมอันนี้ก็เจ้าของเดิมเขาก็ไปเปลี่ยนไฟมานะครับจากเดิมเป็นไฟธรรมดานะครับเขาก็ไปใส่เป็นไฟ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับอ่ามีไฟตัดหมอกให้เราเรียบร้อยนะครับผม ล้อแม็กนะครับเดิมศูนย์ยางเปลี่ยนใหม่ปียี่สิบสามนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับผมระบบ เทอร์โบแปรผันนะครับ
เกียร์อะไรคะ
เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ อ่า
ช่วงนี้รถเยอะมากนะคะทุกคน
ใช่ครับผมรีวิวกันไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ทันจริงๆนั่นแหละนะครับอ่ะก็อันนี้เป็นภายใน Vigo Champ รุ่นแรกๆนะครับก็ยังเหมือนตัว Smart Cab อยู่นะครับตัวนี้ก็คือเขายังไม่ให้ถุงลมนิรภัยมานะครับอ่าเกียร์บนเปิดได้ ก็คือยังไม่มีถุงลมนะครับ อ่าภายในก็สวยสะอาดนะครับผม
ออกรถใช้เงินไหมคะ
ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับผมออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับถึงมีเงินก็ไม่ต้องใช้นะครับอ่า
มีส่วนลดให้ด้วย
มีส่วนลดด้วยแล้วก็มี เงินกลับบ้านให้ด้วยนี่กับทาง เอ อาร์ Smart Car นะครับ
ย้ำราคากันอีกทีนะคะ
สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ
ถามจริงๆรถร้านเรามีชนหนักความไหมคะ
ของเราส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องร่องรอยเก็บสีหรือว่ารอยเบียดรอยอะไรมาเก็บก็คือปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้มาเก็บที่เราก็คืออารมณ์ประมาณว่า เจ้าของเดิมเนี่ยเขาไป เบียดไปเฉียดไปอะไรกันมานะครับก็คือเคลมประกันตั้งแต่สมัยที่ว่าอยู่กับเจ้าของเดิมนะครับ
ไม่ใช่ทุกคันนะ
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคันนะครับแบบนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังเพราะว่า
คันไหนมีเราแจ้งเนาะ
อ่าเพราะว่ารถบางคันมันก็ปีก็อาจจะลึกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถ้ารถปีใหม่ๆเนี่ยน้อยนะครับผมน้อยนะครับ เพราะถ้าชนหนักไปเลยทางเราก็จะไม่ค่อยได้รับเข้าเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคคันแรกผ่านกันไปนะครับ มาดูคันที่สองกันบ้างเนี่ยรถเพิ่งจะขึ้นมานะครับผมใบสคบยังไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ดูเลขทะเบียนเช็คราคาให้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น ดีแม็ก แคปยกสูงนะครับผม เดี๋ยวหาราคาให้เลยคุณลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเป็นแคปตัวสูงนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่า เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดูภายในนิดนึงนะครับผม
สวัสดีลูกค้าช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะคะ ก็จะมาอัปเดตรถที่ร้าน เท่าที่จะรีวิวได้เนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับผม อ่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขออภัยพอดีเขาน่าจะเพิ่งเก็บกุญแจไปนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า แคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด เป็นตัว Z p e t i c ตัวท็อปสุดเลยนะครับผม ท็อปสุดในแคปยกสูงนะครับผม ถ้าท็อปกว่านี้ก็คืออาจจะเป็นพวก เอ่อ ขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรไปนะครับผม แต่นี่คือในขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า Z p e t i c เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบแปด เปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จากปกติเมื่อช่วงต้นปีนะครับผมขายกันอยู่ ห้าเจ็ดเก้า ห้าแปดเก้า ห้าเก้าเก้า นะครับ
ด้านในเบาะหนังนะคะ แล้วก็รถสภาพดีคันนี้ได้รถกี่เจ้าของคะคุณฟุ๊ก
น่าจะเป็นรถลำดับเดียวนะครับผม เพราะว่ารถยังใหม่อยู่นะครับ
นี่นะคะ ใครที่กำลังมองหา Z Patrick อยู่ก็แนะนำคันนี้เลยเป็นแคป
อ่าเรื่องสำคัญคือเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะ ถ้าเกียร์ธรรมดาก็ไม่ได้แพงขนาดนี้นะครับ
ถามว่าราคาแพงไหมก็ไม่แพงนะคะ ตึงราคาตลาด
ใช่ครับผม ถ้าว่าเกียร์ธรรมดาราคาก็จะถูกกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวคันนี้ก่อน คันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็น D-Max All New สองพันห้า นะครับผม สองพันห้า น่าจะเป็น สองจุดห้า Z นะครับ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วที่สำคัญก็คือได้เป็น แม็กขอบ ยี่สิบ ด้วย นี่ แม็ก ยี่สิบ นะครับ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ สภาพสวยเลยนะครับผม
ย้ำโปรโมชั่นของเรากันอีกทีนะคะ
โปรโมชั่นนะครับผมก็มีส่วนลดให้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับผม หรือจะนำเป็นเงินสดกลับบ้านก็ได้นะครับผม เอารถที่ฟรีดาวน์ศูนย์บาทนะครับผม ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ค่าจัดโอนทุกอย่างฟรี อ่ะ รถล็อกนะครับ
ในกรณีที่ซื้อเงินสดนะของเราเนี่ยจะไม่ได้บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ครับผม
พร้อมโอนให้เลยลูกค้ารอรับเล่มได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้ อันนี้น่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม็กเดิมที่ติดมากับรถนะครับ แต่ส่วนยางก็คือเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ
ถ่ายของเหลวให้พร้อมนะ คือลูกค้าออกไปเนี่ยขับอย่างเดียว ส่วนเรื่องเอกสารเนี่ยทางร้านดำเนินการให้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่าเป็นตัว Z วี จี เอส นะครับผม เป็นตัว Insight นะครับ
เรื่องสภาพรถเรามีการันตีการตรวจสภาพให้ด้วยจากบริษัทชั้นนำของประเทศนะคะ แล้วก็ตัวการันตีนี้ดีอย่างไร
อ่า
ถ้ารถโดนใจรถสวยจริงสามารถรับดอกเบี้ยที่ถูกสองกว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถนำไปช่วยเพิ่มยอดจัดสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตไม่เข้าเงื่อนไขหรือว่าไปติดนู่นติดนี้มานะครับจากที่ว่าต้องใช้เงินดาวน์เยอะๆก็อาจจะใช้นิดเดียวจากที่ว่าใช้ต้องใช้เงินดาวน์สักหมื่นสองหมื่นอะไรก็อาจจะไม่ต้องใช้เลยนะครับนี่ข้อดีของการที่ว่ารถสวยรถโดนใจนะครับผมอ่า
อันนี้ก็จะมาอัปเดตนะรถที่พร้อมขายตอนนี้เนาะส่วนเรื่องสภาพเนี่ยอย่างที่รู้กันของเราตรวจให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผมอ่ะมาดูกันที่คันนี้ต่อนะครับผม Revo นะครับผม Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด เริ่มจดทะเบียนการใช้งานนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Isuzu กับ Toyota ก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูนะครับอันนี้ปีก็จะใหม่กว่านะครับผมแต่ว่าราคาก็คือใกล้ๆเคียงกันนะครับ
ที่เราหายไปนะไม่ใช่อะไรตอนนี้เรามีโปรโมทกันหลายช่องทางและรีวิวไม่ทันนะรถตอนนี้ด้านในด้านนอกด้านหลัง
ใช่ครับผม อ่า เต็ม
มีให้เลยเต็มหมดเลยนะคะ
เนี่ย ที่จอดเต็มแล้วก็คือที่สำคัญคือช่วงนี้เราจะเป็นคนไปรับลูกค้าและส่งรถลูกค้าด้วยตนเองนะครับคือทีมงานของเราก็คือเป็นผมเป็นคุณพี่มุกแล้วก็พนักงานที่ว่าตามไปรับอีกคนสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรีวิวให้ทั้งหมดนะเคสต่างๆที่อาชีพไหนๆก็สามารถออกรถได้เจอกันที่หน้าเพจนะก็จะรู้ว่าอาชีพไหนออกได้บ้างเนาะ
ใช่ครับผม อ่า ออกได้ทุกอาชีพเลยก็ว่าได้
พีคๆพีคๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับผมที่ติดตามเราใน YouTube นะครับผมที่ว่าเป็น เอฟ ซี เราจริงๆนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีการเปิดรายการใหม่นะครับแต่ว่าช่องเดิมนี่แหละแต่ว่าเป็นรายการใหม่มันอาจจะเอ่อเริ่มต้นอาจจะไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะถูกใจหรือเปล่านะครับผมอาจจะมีแบบสนุกบ้างมีดราม่าบ้างอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามเข้าไปรับชมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะ on air เร็วๆนี้นะครับ
คันนี้ก็สวยถูกใจเรามากนะเพราะว่ามองไกลๆเนี่ยก็รู้แล้วสภาพดีรถปีสิบเจ็ดอะเหลือแค่สี่แสนหก
ใช่ครับผม
อ่ะลองรีวิวกันอีกสักนิดนึงค่ะ
และคือเป็น สิบเจ็ด ปลายปี
ค่ะ
เปิดตัวโฉมหน้า Z Edition นะครับผมเป็นหน้า
อืม
Rocco แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E นะครับตัว E ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับผม
รถไม่มีช้ำนะคะซื้อรถมือสองหนึ่งดูที่สภาพแล้วก็ดูเรื่องราคาการจัดไฟแนนซ์นะลูกค้าก็ไม่ต้องมาคิดมากว่าจะไปจัดที่ไหนของเรามีรองรับหมดนะคะ
อ่า ใช่ครับผม ก็คือเรื่องเรื่องราคาเนี่ยเอ่อพอๆกันนะครับผมพอๆกันนะครับมันก็ไม่ได้มีใครจะถูกจ๋าหรือว่าจะแพงไปถึงขีดสุดนะครับให้ดูเรื่องการบริการเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจัดโอนอะไรพวกนี้นะครับก็คือถ้าเก็บค่าบริการหรือว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยมันก็หมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ที่เราเนี่ยไม่เก็บเราออกให้กับคุณลูกค้า
อืม
นะครับ
บางท่านก็อาจสงสัยนะว่ารถที่เราได้มาเยอะๆเนี่ยมาจากไหนคือ เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาจากลูกค้าที่ผ่อนชำระป้ายแดงไม่ไหว
อ่าใช่ครับผมก็คือผ่อนชำระไม่ไหวนะครับผมทางเราก็ได้การเอ่อทำการนะครับจัดซื้อเข้ามานะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ รถทุกคันเนี่ย สวยๆเลี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูรถปีลึกนิดนึงนะครับผมรถขายเงินสดนะครับ
รถอะไรคะ
อ่าเดี๋ยวทางนี้เลยนะครับผมที่หลายท่านตามหาอยู่นะครับ
อ่า โหดูรถดิ อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างแป๊บนึงคุณฟุ๊ก
มันไม่มีที่จอดแล้วเอาจริงๆเลยนะครับเต็มเต็มทุกช่องเลย เนี่ยแล้วก็มีด้านนอกด้านนอกก็เต็มแล้วนะครับมีจอดริมกำแพงก็แล้วเอาขึ้นไปโชว์ก็แล้วเพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมรถโชว์เนี่ยเราต้องเอาไปเก็บด้านหลังนะครับ ตอนเช้าก็ต้องไปขยับจากด้านหลังขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีที่จอดแล้วจริงๆแล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับนี่ขอประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนั่งนั่งอยู่ตรงตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือชะลอรถนิดนึงนะครับบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะไปเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับชะลอชะลอรถแล้วก็เปิดกระจกถามไปเลยว่าจอดรถตรงไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปจอดรถนะครับแต่ถ้าตรงข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันพอแปะได้คันสองคันนะก็คือก็ก็แปะได้เลยแต่ว่าถ้ามันแปะไปได้จริงก็เดี๋ยวจะพาไปจอดด้านหลังนะครับผมมีมีที่จอดอยู่แล้วก็เวลาคุณลูกค้าได้มาจอดด้านหน้าแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เดินทางสัญจรผ่านมานะครับถ้าได้จอดด้านด้านตรงกลางนี้แล้วนะครับเวลาตอนถอยรถออกนะครับผมไม่ต้องถอยออกจนสุดนะครับเข้าไปกับรถด้านในได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับเพราะว่าตอนนี้รถเรา ที่จอดไม่พอจริงๆนะครับ
มาเลือกชมยังไงก็ได้รถติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับผมอ่ะมาดูคันนี้กันพอดีรถ โดนละอองฝุ่นละอองฝนมานะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะไปโพสต์หน้าเพจให้ได้ชมกันนะครับเปิดตัวที่นี่ที่แรก เป็น Isuzu D-Max นะครับผมปีศูนย์หกนะครับ D-Max ปีศูนย์หก สี่ประตู Highlander นะครับผมสี่ประตู Highlander แท้เลยนะครับคันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิบเก้า เก้า เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับสี่ประตูยกสูง Highlander หล่อๆเลยนะครับ ซื้อสดก็จบราคานี้เลยนะครับผมไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็พร้อมโอนในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่ะมาดูรอบๆกันบ้างนะว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะคะ
ใช่ครับผมปีศูนย์หก
จะ สวยจะสดขนาดไหน
อ่า
ด้านนอกไม่มีรอยขูดขีดให้เห็นเลยนะคะ
ใช่ครับก็คือเป็นรอยละอองฝุ่นที่ว่าฝนพอดีเมื่อวานฝนตกนะครับตอนนี้พนักงานก็คือเช็ดแถวหน้าอยู่อ่ายังมาไม่ถึงแถวนี้
อ่ะรถปีใหม่ไม่น้อยก็มี
ภาย
แล้วก็รุ่นนี้ก็มีนะคะ
อ่าภายนงภายใน
ภายนงภายใน
นะครับ อ่าภายนงภายในเลี่ยมนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ย้ำกันอีกที สวยในรุ่นปี ศูนย์หก นะคะ
ใช่ครับถือว่าสวยในรุ่นแล้วคือเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะเอ่อเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคุณลูกค้าก็คือเบาะผ้ากำมะหยี่เนี่ยจะ มันจะดูเหมือนเปื้อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เปื้อนอะไร
เฮ้ยแต่หอมว่ะ
นะครับผม ใช่ครับ กลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมในรถเนี่ยยังอยู่นะ ไม่ใช่ว่ากลิ่นอับหรือว่าอะไรนะครับผม
รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ
ใช่ เปิดประตูมานี่คือรู้เลยว่าเป็นดีแม็กเก่า
ไม่ อ่า ไม่ได้
นะครับ
ไม่ได้แบบว่าอยากจะขายอย่างเดียว คือไม่ซื้อไม่เป็นไร ลองเข้ามาชมรถตัวจริงก่อนได้เนาะ
ใช่ครับผม ก็คือสำหรับแบบคุณลูกค้าที่ว่าหารถสี่ประตูงบสองแสนเงินสดอะไรเงี้ยก็ก็เข้าลองเข้ามาชมก่อนนะครับผม แล้วก็ไปลองขับลองอะไรดูก่อนได้นะครับ
ค่ะ ลูกค้าคือรีวิวเข้ามาได้เลยนะ อยากได้รถรุ่นไหนนี่ก็มีลูกค้าหลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากจะให้หาปีต่ำๆอยากจะซื้อสดบ้าง
อ่า ก็ก็มีเข้ามานะครับผมอ่าใช่ครับ
อ่าเพราะว่าไว้ใจเราที่ว่าเราคัดเกรดรถนะคะ ก็นี่แหละ
ใช่ครับผม ก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมพวกของเหลวพวกอะไรทางเราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ
ไมล์แท้ทั้งหมดนะ ไม่กอไมล์นะคะ
ใช่ครับผม ก็คือของเราเนี่ยไม่ได้แบบขายตามสภาพนะครับ ถึงว่ารถเข้ามามันนู่นนี่นั่นทางเราก็คือก็เก็บรายละเอียดให้ก่อนที่ว่าจะส่งมอบนะครับ
ได้สี่ประตูด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือโครงเอกลักษณ์ของเขานะ ณ ตรงนี้ก็แจ้งไว้เลยนะคะ เป็นสติกเกอร์จากเดิมเลยเนาะ
น่าน่าจะเดิมนะครับผมเพราะว่าดูจากสภาพนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับผมบางจุดที่ว่าแบบเป็นรอยแต้มสีรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตามตามอายุรถถ้าสมมติเอ่อจะจะเก็บทั้งหมดเนี้ยคือมันต้องสาดยกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ค่อนข้างเดิมนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่สมัยนะอีซูซุอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ
ออโต้เซ็นเตอร์นะคะ
ใช่ครับเนี่ยอีซูซุเลยตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยก็ยังอยู่นะครับ
ใครซื้อเก่าเก็บ
ใช่ครับเนี่ยสติกเกอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับยังอยู่เลย
แนะนำ
อ่า ก็โอเคนะสภาพนะครับผมก็มีบ้างรอยแต้มสีนิดๆหน่อยๆนะครับ ดีแม็กศูนย์หก
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทรถปีศูนย์หกนะ
นะครับผม
ตอนนี้ปีสองพันเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
ยี่สิบสามแล้วเนาะ
ยี่สิบสาม
โอ้
ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับผม
แต่เครื่องเนี่ยฟิตอยู่แล้วนะ ใครที่
ใช่ครับ
รู้สรรพคุณรุ่นนี้ดีนะคะ เรามาดูรถคันหน้าเราบ้างกันดีกว่า สีขาวคันนี้เลย
อ่า Revo Toyota Hilux Revo Captia นะครับผมตัวนี้ได้เป็นตัว น่าจะเป็นตัวท็อปในของ Captia เลยนะครับผมได้เป็นตัว G นะครับ ก็มีค้ำค้ำหลังรถป้ายทะเบียนนะครับผมเป็นท่อออกท้ายปลายไดนะครับสติกเกอร์แต่งนะครับผมอ่าเป็น Revo สติกเกอร์ที่ว่าเจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับผมล้อแม็กนะครับผมจัดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแม็กเวลอ่าหล่อๆเลย อ่าอันนี้เป็นหน้าเดิมนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเป็น Revo ตัวแรกเลยที่เป็น Revo นะครับผมก็คือเปิดตัวปลายปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้คศ สองพันสิบห้า ด้วยนะครับผมเลขไมล์ก็ไม่ข้าม เจ็ดหมื่น ดีนะครับผม หกหมื่น ปลายๆ เจ็ดหมื่น ประมาณเนี้ยนะครับอ่าจดปี ห้าเก้า นะครับผมจดธันวาปี ห้าเก้า นะครับ หน้าตาก็รอเหลาเอาการก็คือ
คัน คันนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ใช่ครับผมก็ถ้าอยากเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าให้ อ่าคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
รถวิ่งแค่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ
ใช่ครับผม
รถปีสิบเจ็ด
อ่ามาดูภายในนะครับ คุณลูกค้า ก็ตัวนี้เป็นตัว G นะครับผมตัว G ก็เป็นระบบแผงแอร์นะครับ ปรับออโต้ได้แต่ว่าตัว G Captain เนี่ยยังไม่มีจอไม่มีกล้องนะครับ แล้วก็ยังได้ ห้า เกียร์อยู่ มีระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ อ่าพวงมาลัยจะเป็นระบบ Multi Function แบบนี้นะครับผมเรือนไมล์หล่อๆเลยนะครับผม
ตัว G ด้วยนะคะ ไม่ใช่ตัว J นะคะ
ใช่ครับ
บางท่าน
อ่าตัว G
ดูบอก เอ้ย ปี สิบเจ็ด ทำไมราคาต่างตัว G นะคะ
อ่าคือเป็นตัว G นะครับผม
ตัวท็อปเลยนะคันนี้ ท็อปในรุ่นของเขา มีเวลให้พร้อม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อม จัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ครับผม
ฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ
อ่า
นี่ลูกค้าไม่ได้ออกรถ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผมออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ
อ่ะ คันสุดท้ายนิดนึงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันคันสุดท้ายนะครับผมของวันนี้นะครับ อันนี้เออเขาไปเอาล้อไปแต่งมานะครับผมเป็นล้อ ที อาร์ ดี นะครับ แต่ว่ารถไม่ใช่เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ เป็น Vigo Champ นะครับผมปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า ตัว E นะครับผมราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
เกียร์เนี่ยพีคสุด เกียร์ออโต้
อ๋อ พอดีไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดู อ๋อ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ไอ้คันนู้นเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมราคาเลยถูกกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันแล้วกันนะครับผม เพราะว่าภายนอกเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ
เครื่องยนต์เท่าไหร่คะ ดูให้ลูกค้านิดนึงค่ะ
เครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ อ่า อันนี้มีระบบ multifunction ด้วยนะครับผม
ดีเซลเนาะ
อ่า ปี สิบสาม นะครับ เกียร์ออโต้ อ่า มีระบบ multifunction นะครับ เครื่องเล่นก็คือเขาน่าจะเอาของรุ่นใหม่มาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับ เป็นเป็น
เกียร์ออโต้ใช่ไหม
อ่า เกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้
อ่านี่ย้ำกันอีกที เครื่องยนต์ดีเซลไม่ติดแก๊ส
ใช่ครับผม แล้วก็ถ้าว่าอยากได้ราคาที่ถูกกว่าก็แนะนำขับเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับคันต้นคลิปที่ได้รีวิว
นี่ ดูหัวเกียร์ใช้น้อยมาก ดูสภาพ
ใช่ครับผม คือเราก็โอเคนะ สภาพนะครับ ก็มีรอยเจิมตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ
อ่ะ มี มีตำ เรียกว่าตำหนิไหม ไม่ตำหนิเนาะเรียกว่า
มันไม่ใช่ตำหนินะครับ เป็น เป็นรอยเจิมเป็นรอยเจิมจากเจ้าของเดิม
อ่ารอยเจิม อ่า
นะครับ ถ้าว่าตำหนิมันต้องแบบเป็นรอยบาด รอยขาดอะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือตำหนิ
รถปี สองพันสิบสาม นะคะ สามารถนำเลขคัสซีไปเช็คได้เลยนะ คันนี้
ใช่ครับ
พร้อมโอนได้เลย จบได้ในราคา สามแสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าซื้อเงินสด
อ่า
ส่วนซื้อเงินผ่อนเรามีส่วนลดให้สูงสุด สามหมื่น บาท
ใช่ครับ หรือนำเงินกลับบ้านก็ได้
ใช่ หรือจะรับโปรโมชั่นนี้เป็น
จะเอาอะไรอ่ะ
การจัดส่งก็ได้เนาะ
อ่า จะเอาอะไรอ่ะ ก็ก็แจ้งมาก็ลองลองลองมาคุยกับแอดมินดูนะครับผม แอดมินก็คือ standby เราตอบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะดูหน้าปัดเรือนไม้เนี่ย
นะครับ อ่า ตรงรุ่น
ตรงรุ่นนะคะ
นะครับผมตรงรุ่นโดยรวมว่าโอเคนะครับ สภาพ แล้วก็คันนี้คือมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม เก๊ะบนจะเปิดไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เนาะ
อ่า ก็คือถุงลมจะนอนอยู่ในนั้น
อ่ะเช็คให้แล้วนะ
นะครับ
อย่าให้มันออกมา
อ่า อ่า ไม่ออกมาคือดีสุด นะครับ
<laughs> นี่ภายในนะจะได้เป็นสีไข่เอกลักษณ์ของเขาเลยได้ตัวสูงแคปเกียร์ออโต้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถยังมีอีกเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาต่อกันอีก
ใช่ครับผมก็คือสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนตอนนี้เรามีครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อโตโยต้าอีซูซุนะครับผมฟอร์ดอะไรอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เดี๋ยวฝากไว้อีกนิดหนึ่งนะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะก็จะมีช็อตสั้นๆนะรถอัปเดต
ใช่
ใหม่ๆแล้วก็คลิปของเราจะลงทุกวันแล้วลูกค้ามารอที่หน้าเพจได้เลย
ใช่ครับผม
สี่โมงเย็น
อ่า ก็จะมีมีตลอดนะครับ
ทุกวัน เดี๋ยวมาดูกันว่ารถเนี่ยเรารีวิวซ้ำกันบ้างไหม
อ่า ก็เดี๋ยวลองลองมาชมกันนะครับ อ่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้ดูให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ